อะไรวะ โอ้โห
โอ
โอ้ย
เพื่อนซี้เล่นไม่เลิก by Chang กติกาการแข่งขัน จับคู่เพื่อนซี้นักเตะ2คู่4คน จะใช้การถามคำถามสลับกันตอบคนละข้อ และตอบคำถามด้วยการเขียนลงบนกระดาษ ถามนักเตะ A นักเตะ A จะตอบคำถาม และนักเตะ B จะเฉลย หากตอบตรงกันได้ไป1คะแนน ทีมไหนได้คะแนนมากกว่ากัน จะเป็นทีมผู้ชนะ เพื่อนซี้เล่นไม่เลิก เพื่อนซี้ทีม A ไนท์อนุศักดิ์ใจเพชร และปอนชนะพัฒน์บัวพันธ์ เพื่อนซี้ทีม B บุ๊ก เอกนิษฐ์ปัญญา และแม็ก จตุรพัฒน์สัตธรรม
โอเค อันนี้ถามไนท์นะ คิดว่าคำพูดติดปากของหลัง ชอบพูดว่าอะไร หลังเขียนไปด้วย ตัวเองชอบพูดติดปากว่าอะไรแล้วไนท์เขียนคำตอบไปด้วย 3
อะไรวะ
4 5อ่ะ เปิดคำตอบ โห อันนี้อะไร ใช่หรือ
ใช่
ใช่ โอเค หลัง คิดว่าสาวในสเปคไนท์ชอบแบบไหน สาวหวานหรือสาวเซ็กซี่
ถูกวะเขียนถูกวะนะ
โอเค
ยัง
หลังเปิดคำตอบ เซ็กซี่สาวหวาน คู่นี้ศูนย์อยู่ ยังศูนย์คะแนน แชทล่าสุดที่สองคนเนี้ยได้คุยกัน แชทในไลน์หรืออะไรเงี้ย คุยกันว่าอะไร
โห อะไรวะ
อืม กี่ข้อพี่มีกี่ข้อ
มีเดี๋ยวมีอีกข้อนึง
โอ้โห ศูนย์
มาเปิด อันนี้อะไร จะไปตอนไหนที่อยู่ ศูนย์คู่นี้ยังศูนย์อยู่จำได้ไหม สองคนเนี้ย เจอกันครั้งแรกที่ไหนก่อน
เจอกันครั้งแรกที่ไหน
ที่ไหน เจอครั้งแรกเลย พอจำได้ไหม เขียนยาวเขียนยาวเว้ยเขียนยาวเว้ยต้องมีลุ้นแล้วแหละเนี่ย มา
นะพี่ เฮ้ย
อ่ะเดี๋ยวเปิดของไหนก่อนเอ้ยเปิดของลังก่อนของลังก่อนของลังใส่อะไรวะ สนามบินตอนไปมองโกเลีย ไหนคำตอบไหนเตือนตอนไหน 3 ปีโอเค ตอนเจอกันครั้งแรกพอจำได้ไหมใครเป็นคนคุยกับใครก่อน ใครทักใครก่อน
เดาเลยนะ
เดาเลยเดาเลย
อืม เรียบร้อยเสร็จแล้ว
ไหนตอบ ไหนคุยก่อน เป็นไง
รู้เลย
โอเคคู่นี้ได้ดึง
เพื่อนซี้ทีม A ทำไปได้1คะแนน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อว่าเพื่อนซี้ทีม B จะทำได้กี่คะแนน จะทำได้มากกว่าหรือน้อยกว่าเพื่อนซี้ทีม A มาติดตามชมกันครับ
โอเคพร้อม บุ๊ก ผลงานฤดูกาลล่าสุดแม็กยิงไปกี่ลูก ห้ามดูห้ามดู
ผลงานล่าสุด
5 วิ1 2 3 4 5เอาบุ๊กเฉลยก่อนเปิดมาก่อน1ไปเลยของแม็ก ไม่ได้ประตูไม่ได้สกิลลูกส่วนแวนได้ยิงป่ะ
ไม่ได้ยิง
ไม่ได้ยิงโอเคผิดพูดดิ
เดิน
ปีไหนปีที่แล้วเหรอ
ยิงปีที่แล้ว ลูกหนึ่งอ่ะ
เรียบร้อยเปิดคนแรกมาเรียบร้อยแม็ก
เอ๊ะ
คิดว่าบุ๊กอะ ติดทีมชาติชุดใหญ่ไปกี่นัด
โหพี่ผมยังไม่รู้เลย
ก็เดาล้วนๆอ่ะ
ตายเท่าไหร่
5 นัด
5 นัด บุ๊กทายตัวเองเท่าไหร่7 นัด
เจ็ด ถูกป่ะพี่
7ไม่ถูก
โอเค
โอ
เดี๋ยวไอ้บุ๊ก้จำแม่นว่ะ
ย
คิดว่าแม็กเนี่ยสเปคของแม็ก
สเปค
เซ็กซี่หรือว่าสาวหมวย
อื้อหือ
โอเค บุ๊กเปิดก่อน สาวหมวย เซ็กซี่
โอ้ย เซ็กซี่เหรอ เอ้ย เอ้ย เรียบร้อยกลับบ้านโดน
ความทรงจำครั้งแรกที่เจอกันจำได้ไหมสถานที่เจอกันที่ไหนเลยตอนแรกสุด สถานที่ เจอที่ไหน
ที่ไหนวะเนี่ย
เจอกันที่ไหนวะ โอเคเดาๆไปแล้วกันนะ
เราเดาไป โอเค
ผมว่านะพี่
เปิด อะไรตัวนี้ชาตินี่อะไร
มองเทพต้น
แม็กคิดว่าถ้าบุ๊กหลุดไปแล้วเนี่ย หรือว่าเราวิ่งขึ้นมาเติมมาข้างๆคิดว่าบุ๊กจะยิงเองหรือส่งให้เรายิง ยิงเองครับบุ๊กยิงเองโอเค
สรุปคะแนนการแข่งขันเพื่อนซี้เล่นไม่เลิก เพื่อนซี้ทีม A และเพื่อนซี้ทีม B ได้คะแนนเสมอกันไปทีมละ1คะแนน ถือว่าทั้งสองทีมยังพอจำเรื่องราวของเพื่อนซี้กันได้ เราเลยขอยกให้ทั้งสองทีมได้เป็นเพื่อนซี้เล่นไม่เลิก
ไหนพูดถึงปอนหน่อยในความเป็นคู่ซีเคยเจอกันชุดตั้งแต่มองโกเลียไปกัมพูชามาปอนเป็นยังไงมั่ง
ก็ เป็นคน นิสัยดีครับ แล้วก็กวนๆหน่อยครับ ชอบแกล้งเพื่อนร่วมทีมอะไรเงี้ยเวลาไปแข่ง
ปอนพูดถึงไหนหน่อย เจอกันมาตั้งแต่มองโกเลียละ
ก็พี่นายก็แบบเงียบๆครับแต่พอแบบลงไปซ้อมลงไปอะไรก็จะแบบ นำน้องได้อะไรเงี้ย มีเป็นความเป็นผู้นำอยู่แล้ว
ถ้าเกิดดูจากคำตอบเมื่อกี้คิดว่าเราสองคนซี้กันไหม
ก็
ทั้งปอนกับไนท์
ผิดนิดหน่อยเองไม่เป็นไรหรอก
นิดหน่อยครับ นิดหน่อย
ผิดนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยนะ
แต่ในสนามก็ได้ครับ
อ๋อโอเค โอเค พูดถึงคู่ซี้หน่อยบุ๊กพูดถึงแม็กหน่อยตั้งแต่เจอกันหน่อยเยาวชนมาจนถึงตอนนี้ คนนี้เป็นยังไงบ้างนิสัย
ครับผมก็แม่ก็เป็นเพื่อนที่ดีครับ เฮฮาครับสนุกสนานครับผม
แม็กพูดถึงบุ๊กหน่อย
ส่วนผมก็บุ๊กก็เป็นเพื่อนที่ นิสัยดีครับโอเคครับ
ด
ก็
ี
เพื่อนรักผมเลย
นี่
ตั้งแต่18 ปีแล้วครับก็อยู่ด้วยกันรูมเมทนอนด้วยกัน
แคมป์นี้นอนด้วยกันไหม roommate
นอนด้วยกันครับ
มีคนกลไหม
เหมือนจะหลับพร้อมกันนะ
<laughs>